สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ถึงหนึ่งปีแล้วนะคะ ปีที่แล้วจำได้ไหมคะ ที่ Arisa พาทุกคนมาดูขิงญี่ปุ่นหรือว่าเมียวงะนะคะ เห็นไหมคะเขาขึ้นเต็มเลย ปีที่แล้วดอกไม่ค่อยเยอะไม่รู้ว่าปีนี้ดอกจะเยอะหรือเปล่านะคะ แต่ใบนะ ใบก็กินได้นะคะ เอามาซอยใส่เต้าหู้ แต่อร่อยสุดก็คือดอกของมันเองค่ะ ปีนี้มีมะเขือเทศแถมด้วยนะคะ ดอกทานตะวัน ตรงนี้คือเป็นที่กองพวกเศษอาหาร เศษ อ่า ไม่ใช่อาหารที่เรากินเหลือนะคะ หมายถึงว่าเศษผัก ใบไม้ ผลไม้ต่างๆ หรือว่าดอก หรือว่าต้นผักที่เราไม่เอาแล้วนะคะ ก็จะมากองแล้วก็ทำปุ๋ยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ หลังจากที่เราทำปุ๋ยเสร็จแล้วอ่ะ มันจะเป็น ร่วนๆอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันตอนแรกๆมันจะเป็นพวกทุกคนจะเห็นนะ เศษ เศษใบไม้ต่างๆ นานๆแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ตรงนี้ก็เลยมีสารอาหารเยอะมาก ที่เราเห็นนี่นะคะ นี่คือต้นลูกพลับนะคะ ถ้าใครที่ชมตาม Arisa ตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะเห็นต้นลูกพลับ เก็บลูกพลับนะคะ นี่ต้นลูกพลับนะคะ ดอกเยอะนะปีนี้แสดงว่าดกแน่ๆเลย ปีนี้ Arisa จะพาทุกคนทำลูกพลับตากแห้งนะคะ ต้นเนี้ยมันเป็นชนิดฝาดนะคะ มันไม่หวานนะคะ มันเป็นฝาดฝาด พอมันฝาดปุ๊บ เราจะต้องเอามาตากแห้ง ตากช่วงหน้าหนาวหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาแห้งแล้วเขาจะหวานมากเลยนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ ต้นเล็กๆ ต้นนี้ก็ประมาณแปดปีแล้วนะคะ ยังเล็กอยู่เลย แอปเปิลใช้เวลา สิบห้าปีนะคะ กว่าจะได้กินนะคะ บางทีก็ยี่สิบปี ใครที่มีลูกก็ปลูกไว้ให้ลูกตั้งแต่เกิดเลยนะคะ กว่าจะได้ขายก็ลูกเราโตแล้วนะคะ ก็อันเนี้ยจะไปให้ไปดูใกล้ๆแต่ยุงมันเยอะมากนะคะ ยุงเยอะมากเลย ไม่ได้ใส่บูทมาด้วย กลัวนะคะ กลัวงูเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนใบขิงบ้านเรานะ แต่กลิ่นมันไม่เหมือนนะคะ มันยังไม่มีดอก แต่ว่าเอาไปซอยใส่เต้าหู้ได้นะคะ หรือว่าเอาไปรองจาน เก็บแทนใบไผ่ก็ได้นะคะ ตัดแล้วก็ไปรองจานได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เนี่ยมันรกมากเลยกลัวงูนะคะ ช่วงนี้งูเยอะมากเลย ไม่ได้ใส่รองเท้าบูท แต่ว่ามันเป็นงูแบบว่ามีพิษนะ แต่มันไม่ร้ายเหมือนบ้านเรานะคะ ไม่ได้ร้ายแบบ คล้ายๆงูเขียวนะ พิษของมันอะมีแอปเปิลลูกหนึ่งอะทุกคน ในสวนหลังบ้านนะคะ วิมีสองลูกเห็นไหมคะ แอปเปิล น่าจะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะเนี่ย หรือว่าครั้งแรกมันจะเป็นสีเขียว อันนี้คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ ลูกบ๊วย นี่ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ นี่ ลูกใหญ่ๆเลย นี่นะคะ ฟ้าออกฝนตก สามสี่ วันติดกันนะคะ อันที่เราเห็นนะ อันนี้คือใบโอบะนะคะ ใบโอบะสีแดง เราจะเก็บมาต้มน้ำ ก็ทำแทนเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยค่ะ แทนเป็นน้ำกระเจี๊ยบได้นะ ใครอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ใครที่ไม่มีกระเจี๊ยบก็เอาใบโอบะสีแดงนะคะ ไปต้ม แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนิดนึง สีก็จะสวยมากเลย แทนน้ำกระเจี๊ยบได้นะคะ ก็อันนี้เขาเอาไปดองบ๊วยนะคะ บ๊วยที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ย เขาถ้าเป็นแม่ย่า แม่ย่าจะไม่ใส่สีนะคะ ถ้าใครอยากทำบ๊วยก็ช่อง Arisa Lifestyle เนี่ยยังไม่มีวิธีทำบ๊วยดองนะคะ แต่ในช่อง Arisa in Japan มีวิธีทำบ๊วยดอง วิธีแบบดั้งเดิมเลยค่ะ แบบคุณแม่สามีนะคะ สอนมานะ ตั้งแต่รุ่นทวดนะคะ เขาก็ไม่ใช้สี เขาใช้เป็นใบโอบะสีแดงนะคะ เอามาต้ม ต้มแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือแค่นี้ค่ะ แต่ขั้นตอนมันไม่ง่ายนะคะ ใช้เวลาสามเดือนกว่าจะได้ดอง แล้วก็ใช้เวลาตั้งปีกว่าถึงจะได้กินนะคะ การทำบ๊วยของญี่ปุ่นคือใช้เวลามากๆเลยนะคะ ว้าย นี่เปรี้ยวปากเลย แต่วันนั้นกิน กินไปหลายลูก รู้สึกเข็ดฟัน อันนี้ดอกอันนี้ขึ้นเองนะคะ แต่ยังไม่ได้มาขุด ต้องมาขุดแล้วไปใส่กระถางนะคะ ยังไม่ได้มาขุดเลยอะ เต็มเลย ส่วนอันนี้แตงโมของคุณปู่นะคะ คุณพ่อสามีนะคะ ข้างหลังนั้นก็มีลูกบ๊วยเยอะแยะเลยค่ะ แต่ยุงกัด นี่ข้างบนก็ต้นประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยใหญ่ เล็กๆ ลูกนี้สวยมากเลย เดี๋ยวซูมให้ทุกคนดู ตกใส่หัวแตกแน่เลย ใหญ่มาก โอ้โห หันขึ้นไปดูดกมากเลยทุกคนดูดู โอ้โห ลูกทั้งนั้นเลยอ่ะ ปีนี้สวยด้วยนะคะ คุณปู่ตัดกิ่งนะ พอตัดกิ่งปุ๊บสวยมากเลย นะคะ แล้วก็มาดูขิงญี่ปุ่นนะคะ เมียวอันนี้ต้นดอกทานตะวันเม็ดใหญ่ๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆ แล้วก็จะมีต้นอะไรนะ ต้นแปะก๊วย อันนี้ต้นแปะก๊วยนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลย พอถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนนี้เขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวนานๆเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ถ้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ช่วง เออใบไม้เปลี่ยนสี เขาเรียกฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกที่ขึ้นหญ้าญี่ปุ่นนะคะ ต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นนะคะ ก็ ดีใจที่แดดออกนะคะ มันฟ้าครึ้มมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ อันนี้ต้นข้าวนะคะ ข้าวในนาของเรา โตไวมากเลยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเดือนเดียวเนาะ เดือนเดียว โตขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ที่มันห่างๆเดี๋ยวเขาก็จะมาซ่อมอีกนะคะ พอมันโตปุ๊บมันโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่ขึ้น มันจะมีที่ว่างๆเห็นไหมคะ ที่ว่างๆ เดี๋ยวเขาก็จะมาซ่อม เอาต้นกล้านะคะ มาใช้มือนะคะ ปกติเขาใช้รถ แต่ถ้าแบบว่าอันไหนที่มันไม่ขึ้น เราจะต้องลงไปแล้วก็ใช้มือนะคะ เสียบลงไป ทุกคนรู้ไหมในเนี้ยมันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจะดีกันนี่เหมือนเหมือนมีปลาด้วยนะคะ มีปลา มีกุ้งด้วยนะคะ แต่ลิซ่าไม่ได้ใส่บูทอ่ะ มีปลา มีกุ้งนะ ตรงเนี้ยเยอะมาก มีกบด้วยนะคะ ผักชนิดนี้เอาไปทำโมจิที่เป็นสีเขียวนะคะ ยุงกัดขาอะไรแป๊บเดียวยังคันหมดแล้ว ยุงเยอะมากนะคะ พอหน้าร้อนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก เขาเรียกว่าไซบีเรียนหรือเปล่า จำไม่ได้ โอ้ย แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอาจิไซนะคะ ตรงนี้แดดมันไม่ค่อยถึง มันก็เลยไม่ค่อยสวย เพราะมันมีต้นไม้บัง บังลมนะคะ ที่ญี่ปุ่นถ้าเป็นต้นไม้ก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ เขาไม่นิยมปลูกแบบต้นไม้เยอะๆนะคะ มีแค่บางบ้านเขาจะเป็นต้นไม้แบบญี่ปุ่นมากกว่านะคะ ผื่นขึ้นเต็มเลย มองลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่ใบบัวบกนะ เขาเรียกว่า เฮบิอิจิโกะนะคะ มันเป็นสตรอเบอรี่งูนะคะ มันมีพิษนะคะ ลูกแดงๆนะเวลาเราไปจับ แล้วมาแค่จับแล้วมือเข้าปากก็อาเจียนนะคะ ขึ้นไส้อย่างเงี้ยค่ะ ดีหน่อยฟ้าสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆได้มาเห็นนะคะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะ ไม่ตัดต่อไม่อะไรเลยถ่ายให้ดูนะคะ อาจจะแบบเสียงลมบ้างสายๆไปสายมาบ้างขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ